สวัสดีค่ะ มาอัปเดตบ่อจิ้งหรีดกั๊กนะนี่กัน กำลังถอดปีกเลย ตัวนี้เพิ่งจะถอดปีกนะคะ สภาพจะเป็นแบบนี้ ปีกสีขาวแบบนี้เขาเรียกปีกนางฟ้าค่ะ เดี๋ยวสักพักก็จะเป็นปีกปกติ นะถอดคราบใหม่ๆจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนใหม่ดูไว้นะ เห็นแล้วอย่าตกใจว่าเอ๊ะแมลงพันธุ์อะไร เขาถอดคราบใหม่ค่ะ จะทยอยถอดไปเรื่อยๆแล้วล่ะ แต่ก็กินโหดมากเลยนะ เติมอาหารนี่เช้ากลางวันเย็นเลยค่ะ เสริมผักนี่ก็เช้าเย็นเช้าเย็น ยังคงเช็คก้นบ่อนะ เพื่อนๆต้องคอยเช็คก้นบ่อช่วงนี้ ทุกอย่างในบ่อนี้ปลอดภัยค่ะ ไม่มีตัวตาย เท่าที่เห็นนะ ไม่มีตัวตาย ถอดคราบปกติ นี่กองคราบเมล็ดขาวๆนั่นคือเมล็ดผักนะคะ ส่วนที่กินไม่ได้ นางก็จะเขี่ยลงพื้นบ่อ ทุกอย่างโดยรวมถือว่าโอเค นะรุ่นนี้สอบผ่าน นี่ค่ะ ซูมใกล้ๆระยะซูม HD เพื่อให้เห็นการกินของเขา อร่อยอร่อยในการกิน เป็นฟักค่ะ ยังคงเป็นฟัก ฟักน้านิดมีเยอะ ตัดลงมาให้นี่เลย เปอร์เซ็นต์ค้าไซส์ยังมีนะคะ ยังมีรุ่นเล็กที่ตามรุ่นใหญ่ยังไม่ทัน แต่ว่าระยะห่างของไซส์อยู่แค่นี้ เป็นกั๊กใหญ่ เป็นกั๊กเล็ก ลำดับขั้นตามกันทันค่ะ เลี้ยงต่อระยะหนึ่งเดี๋ยวก็ได้จับพร้อมกันได้ ไม่สร้างปัญหามากนะ แต่ว่าถ้าว่าตัวเล็กตัวน้อยยังมีเนี่ย แล้วเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ย นี่คือทำงานยากเพื่อนๆเนาะ เราก็จะต้องมานั่งคัด ถ้าไม่นั่งคัดก็ต้องเลี้ยงยาว ถ้าเลี้ยงยาวก็จะมีบางส่วนที่ตายไป มันมักจะเป็นแบบนั้นในเรื่องของแมลงคาไซ นะ ซึ่งการค้าไซของแต่ละรอบเหมือนที่นี่แจ้ง บางทีมันมีตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ ก็คือในเรื่องของอากาศค่ะ บางพื้นที่ฝนตก ช่วงนี้เราจะเริ่มเห็น ว่าแมลงเราอะโตช้า นะ ปกติโตไวแป๊บแป๊บถอดปีกแป๊บแป๊บเสียงร้องจับคู่ มีไข่เต็มท้องได้ขายนะแต่มันจะไม่ใช่ฤดูนี้แล้วค่ะ นับจากฤดูนี้ไป แมลงจะเริ่มโตช้า แจ้งตามนี้นะคะ